ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ทุ่งนาสวนผสมนะครับ ของสุทธิเวชฟาร์ม เวชผักปลอดสารนะครับ เจ๊ มึงไปพาปลาเขาให้ยัง นี่คือสวนกล้วยที่บ้านนะครับ สวนอะไรนะเวชเกษตร เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษนะครับ อันนี้เป็นกล้วยนะครับ อันนั้นเป็นมันสำปะหลังเป็นกล้วยแล้วก็เป็น มะสีดานะครับมะสีดา หรือเขาเรียกว่าฝรั่ง อันนี้ก็เป็นไผ่นะครับ เป็นกอไผ่ อันนี้ไผ่ไผ่หวานนะครับ สวนยางพารา ปลูกมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้กรีดเลย ไม่ว่างานอยากมากรีดมากรีดได้เด้อ วันนี้จะพาไปดูหำหำป๋าเวทนะ ป๋าเวทลงน้ำ อีกกี้นำนะครับ อีกกี้นำ ปะเก้ กี้จ๋า มาแล้วมาแล้วมันบูมาแล้ว มันบูมาแล้ว โอ้ยแต่มักมึงคักเนาะ พูดแล่นไปหาแม่คุณไป ไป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  เส้นเอาใหม่ มีถุงเส้นเอาใหม่แล้ว
ก็ออกอาละวาดแล้วนะครับ
นักกี้หัวหนึ่งนอดสองนอดหนึ่งอ้วนนอด บ่ อันนี้บ้านผมเอิ้นตรงนะครับตรง กันปลาออก น้ำบ่มีแล้วแข่งกันปลาออกนี่นวดนอดหนึ่งนวดบักแง่หนึ่งนี่ นี่นี่บักแง่หนึ่งนี่ อือหือ สีผิวมึงในกล่องนี่เลี้ยวบ่เห็นหัวโตมึง <laughs> ผู้ใดผูกเสียงเมื่อกี้
กับดักนายพัน
เราต้องไปเสาะหาดูให้มันเหมือนสุกอ ดูให้หมดทุกกอ กอนี้ไม่มีนะครับ กอนี้ก็ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ลูกท่งนะครับ <laughs> ลูกท่ง <laughs> พี่ขั้นล่าง ได้กูบินไปแล้ว
กูพี่ หอย
มันจะนั่ง ว้าว เอ๊ะ จะไปเสือใส่มัน
มาตัวอื่นเลย
เกี่ยว <laughs> ตำลงตำลง พอเลยเห็นมันมันติดตกเอา กูห้องก็มีมือนี่แหละที่กูเย็นนะนะ
น้ำหอยกาด
ไปใต้ไปดูไป
หอยแข็งก็ม้วนแท้ ไม่ฮักออกลงเลยล่ะ เอ้ย มือมือ ไปไกล
ระเบิด <laughs> ต้นหมากเล็บแมวนะครับอันนี้คือ อันนี้คือต้นหมากเล็บแมว ตอนนี้ยังไม่เป็นลูกนะครับมันจะไปเป็นลูกอีกทีหนึ่ง หน้าหนาวนะครับ อันนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ ถ้าซุกเข้าไปแล้วนี่คือออกยากนะครับในพุ่มนี้ น้ำทั้งนั้นตอนนี้กำลังจะจะเป็นดอก กำลังจะเป็นดอกหมากเล็บแมว แต่หน่อยก็เป็นหน่วย อันนี้คือ รังของไส้เดือนเอา <laughs> ตัวเองเลย นี่หูมันเด้อ ขี้กระเดียนพ่นเขาจะเอิญ มีดอกไม้ธรรมชาติด้วย ยังไม่บาน เนี่ย ถึงที่หมายแล้วนะครับแต่ไม่มีลูก ไม่มีลูกสักลูกเลย เนี่ยใบมันใบมันเป็นสักๆไงหน่วยมันก็สิสักๆคือกัน ไม่มีลูกเลยนะครับสรุปว่า หมากผีพวนบ่มีลูก ถ้ามีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกที่หนึ่ง อันนี้คือเถียงนานะครับย้ายมาแล้วประมาณสามครั้ง นี่ก็ย้ายอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนจะอยู่ข้างบนนู้น ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนู่นนะครับอยู่ตรงไหนไม่รู้นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับต้นไม้ใหญ่ๆและทีนี้ มันมันอยู่ไกลสระไกลบ่อปลานะครับก็เลย ย้ายมาไว้ตรงนี้ตรงข้างล่างนี้ มีรถไถมีรถอีแตน นะครับ รถคันนี้ครับมีอายุมากกว่าห้าสิบปี กระจกกับบ่ยั่ง ว่าแอมคางกับฮัก แล้วก็มีถังข้างบนเป็นถังน้ำนะครับเอาไว้ไปดูด ดูดน้ำขี้หมู มีรถแมคโครคันนึงครับกำลังขับอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนหมายแล้วนะครับจากบ่อฝั่งนี้นะครับ ได้มาหนึ่งตัว แล้วก็กลับมาฝั่งนี้อีกนะครับ ได้แล้วครับปลาสวาย ตีสองตีสามนะครับ ปลานา ครับผมสรุปวันนี้ได้ปลาแค่สองตัวนะครับ ได้จระเม็ดเล็กหนึ่งตัว แล้วก็ ปลา ปลาสวายนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปย่าง แล้วก็ เอาไปอะไรไม่รู้ <laughs> อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหน้ามีอะไรมาให้ชมอีก เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ นี่คือหน่อไม้ นะครับ ถ้าได้ขายดีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จระมกจระเม็กนะครับ สวายสองเป็นสามตัว เป็นสองตัวป่ะ จระเม็ดอีก ห้าหกตัว แล้วตัวหนึ่งดูครับ ดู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จระเม็ก <laughs> ย่าง <laughs> พอแล้ว อันนี้เอาไปฝากแม่ยายนะครับ แล้วก็กินด้วย